กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับความอร่อย ความฟิน ที่สายกินต้องไม่พลาด เพราะเราคัดสรรร้านเด็ดร้านดังมาไว้ให้คุณ ในงานแจ๋วแซ่บเฟอร์ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้น จี เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
โอ้ยหิวเลยอ่ะ
อืม
อุ้ย
อุ๊ย
กรอบเกรียบเลยอันนั้นน่ะ
กล้วยก็มี
อุ้ยกล้วยของน้อง
กล้วยกล้วย
สวรรค์ค่ะสวรรค์
อยากขึ้นสวรรค์ส่วนอันนี้หนุ่มค่ะ
อุ้ยบัฟกันมาก
ว้ายฉันอยากไปตรงหนุ่มอ่ะ
หนุ่ม
ชอบ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่
ค่ะ
พบกับพวกเราผู้
ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วโอ้ตายแล้ว
หญิงยกกำลังแจ๋วเวลาแห่งความสุขกำลังใกล้เข้ามาแล้วทุกคน
วันที่ห้านี้ไงแม่วัน
ใช่
ต้อง
แรกนะที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันกับงานแจ๋วแซ่บเฟอร์ครั้งที่สอง
ถูกต้อง
คุณผู้ชมถาม
ค่ะ
เคลียร์ท้อง
มาว่าเอ๊ะที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าจัดที่ไหนนะคะลานโปรโมชั่นชั้น จี ไปเจอกันได้เลยค่ะรับรองว่าความสุขอาหารอร่อยรอพวกเราอยู่
มีความสุข ใช่
ก็คือแจ๋วแซ่บเฟอร์ก็มาจากสามรายการก็คือผู้หญิงยกกำลังแจ๋วแซ่บพาซ่าแล้วก็มาวินฟินเฟอร์นะ
อ่ะฮะ
ใช่สามรายการนี้ฮอตฮิตเลยเจ็ดวันเจ็ดคืนเจ็ดวันเจ็ดคืนเจ็ดวัน
คะ เจ็ดวันเจ็ดวันทุกคนถามว่าจะได้เจอเราวันไหนแพทก็บอกอ่ะ
<laughs> รีบบอก ห้าถึงสิบเอ็ด
หลักๆคือวันที่ห้าเจอเราก่อน
งานเนี้ยเจ็ดวัน
ใช่งานเปิดงานเปิดวันที่ห้านะคะแต่ว่างานเนี่ยห้าถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นมีเวลาช็อปคุณจะไปทุกวันเลยก็ได้
มาร้านแรกเลยได้ไหมคะ
หนุ่มค่ะหนุ่ม
อืม
หนุ่มอันนี้ก็จะเป็นไส้อั่วแคบหมูหมูกระจก
ฉันชอบมาก
ร้านนี้เป็นร้านอุไรรัตน์นะคะเดี๋ยวเชิญพี่จิ๊บดีกว่าพี่จิ๊บ
อืม
เชียงใหม่
สวัสดีสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่ชุดเหนือมาเลย
สวัสดีเจ้า
จะบอกว่า
เจ้า
สวัสดีเจ้า
ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ก็มีน้ำพริกหนุ่มแคบหมูได้
อาฮะ
อือหือ
อ่า
ของเรานี่ส่งตรงมาเลยไหมคะ
ส่งตรงมาจากเจียงใหม่เลยเจ้า
อำเภอ
อำเภอสันทรายเจ้า
สันทรายเชียงใหม่เจ้าอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยร้านเราเป็นยังไงบ้างคะ
อืม มีอะไรบ้างคะพี่จิ๊บขาไล่เรียงจาก
ร้านเรา
ฝั่งนั้นเลยได้ไหมจ๊ะ
ค่ะร้านเราจะมีแค่หมูสามสหายนะคะ จะมีแค่หมูกระจก แค่หมูไร้มัน แค่หมูติดมันค่ะ
ดาวชอบ
พอดีเลย
ทาน
อันนี้เพราะว่าเอา
ทานคู่กับน้ำพริกหนุ่มนะคะ
เราสามสหายเลย
น้ำพริกหนุ่มของเราจะมีสองรสค่ะจะมีแบบเผ็ดมากแล้วก็เผ็ด
แบบไหนบ้าง
อันไหนสีไหนเผ็ดมากสีไหนเผ็ดน้อยจ๊ะ
น้อยค่ะ สีแดงเผ็ดมากนะคะ สีเขียวเผ็ดน้อยค่ะ
สีแดงแม่เลย
ขออนุญาตเยี่ยมชมสีเขียวได้ไหมคะ
โอ้ เลือกได้เลยเลือก
ได้ค่ะ
อันนี้เลยแม่
ได้
ลองชิมดูได้
จ๋าสี
อันนี้สีเขียวเผ็ด
ค่ะ
เขียวเผ็ดน้อยสีแดงเผ็ด
น้อยดีมาก
ใช่
มาก
ดีมากมีให้เลือก
ค่ะ
ส่วนอันนี้คือ
อันนี้คือแหนมหม้อค่ะ จะมีก้อนก้อนใหญ่ สองร้อย บาท ก้อนเล็ก
ค่ะ
หนึ่งร้อย บาทค่ะเนื้อแน่นมันน้อย
คุณผู้ชม
อร่อยมากๆค่ะ
ดีเนี่ยดูจากตรงนี้ที่เขาหั่นแล้วนะคุณแทบจะไม่เห็นมันเลยเราจะไม่ชอบแหนมที่แบบบางทีกัดไปแล้วมีเอ็นมีมันมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ฟันเสียงฟันคุณหรือเสียงอะไรคะ
ใช่
ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมได้จ้ะ
อ่าว่า
เชียงใหม่
ถึงแล้วเนาะ
ถึงแล้ว
ถึงอำเภอสันสันทรายยัง
อำเภอสันทราย
อืม
อันนี้คือไส้อั่วสมุนไพรค่ะตัวนี้ก็เนื้อแน่นมันน้อยเหมือนกันนะคะ
อืม อืม
อันนี้เก็บได้นานแค่ไหนคะในตู้เย็น
อันนี้อยู่ในช่องฟรีซได้สองเดือนค่ะ ในตู้ธรรมดาได้หนึ่งเดือนค่ะ
แล้วแล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะคะ
สมมติจะทานก็อุ่น
ตัวตัวนี้อยู่
ยาวเลยยาวๆ
อยู่ได้หกเดือนค่ะ ค่ะแช่ช่องฟรีซไว้ได้
ปกติเดี๋ยวกัน ละที่เราอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นเปิดเป็นร้านหรือว่าทำเป็นยังไง
ค่ะที่เชียงใหม่มีหน้าร้านค่ะ
มีหน้าร้านอืม
ใช่ค่ะ ชื่อร้านลำดีมีสุขบายอุไรรัตน์เชียงใหม่ค่ะ
เริ่มต้นคือร้านนี่กี่ปีแล้วคะที่อยู่ที่เชียงใหม่
ตอนนี้ทำร้านได้สองปีค่ะ แต่เริ่มต้นกิจการจริงๆทำมาทั้งหมดสิบปีแล้วค่ะ
อร่อยมาก
สิบป
ใช่ค่ะ
ี
เขาเคยมาออกรายการเรานะร้านนี้
ใช่ใช่
อร่อยมากเราติดใจแคบหมูเพราะคนผู้ชมที่ชอบทานแคบหมูแต่บางทีเรื่องฟันเรื่องอะไรกรอบมากไม่แข็งบางร้านแคบหมูติดมันแข็งแต่ร้านนี้
ชอบแหนมมาก ย่าอยาก
ไม่สะเทือนฟันปลอมเนาะ
ขอชิมไส้อั่วสักเล็กน้อยดู
ไม่สะ
พี่จิ๊บเราบูธเราบูธเราอยู่ตรงไหนคะ
เครื่องเขาแน่น
ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้างานแจ๋วแซ่บเฟอร์นะคะ บูธเราอยู่ที่บูธเลขที่เจ็ดสิบสองค่ะ
บูตี้
เจ็ด
เจ็ดสิบ
สอง
ขายดีนะ
สอง มีนาทีทองโปรยังไงบ้างคะ
เคยเห็น
ร้านเรามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อทุกอย่างในร้านนะคะ ครบ หนึ่งพัน บาท แถมน้ำพริกหนึ่งกระปุกมูลค่าหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อร่อยมากไส้อั่ว
ขอบคุณมากค่ะบูธเจ็ดสิบสองเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ บูธที่เจ็ดสิบสองค่ะ
เจอกันนะอ่ะไปอีกหนึ่งร้าน
จ้าขอบคุณนะคะ
ไปอีกหนึ่งร้านแปดริ้วอันนี้
สวัสดีค่
สวัสดีค่
หมูสว
ะ
ะ
รรค์เนื้อสวรรค์
อร่อยมาก
หมูหวานขึ้นสวรรค์แม่เล็ก
คุณย่าชิมแล้ว
จ้ะ
แปดริ้ว
แล้วบูธเราอยู่บูธเท่าไหร่นะคะ
บูธที่หกสิบสองค่ะ
หกสิบสองคุณ
บูธที่หกสิบสอง
มีอะไรบ้าง
พันธ์ผู้จัดการร้านคุณพันธ์เราเอาอะไรมาบ้างในงาน
จะมีเป็นหมูหวาน หมูสวรรค์ เนื้อสวรรค์ เนื้อเค็มค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆเลย
ถามหน่อยหมูหวานกับหมูสวรรค์ต่างกันไงคะ
สวรรค์จะมีลูกผักชี มียี่หร่าค่ะ จะหอมกลิ่นเครื่องเทศขึ้นมา
อันนี้ใช่ไหม
หมูสวรรค์คือใส่เครื่องเทศ
ใช่ค่ะ
ที่ดิฉันเห็นลูกผักชี
ใช่ค่ะ
ถ้าหมูหวานก็คือใส่ซีอิ๊วใช่ไหมคะหวาน
ใช่
เอาขอขอ
หวาน
เฮ้ยคุณ
ขอสวรรค์นั่นหน่อยคะอยากขึ้นสวรรค์อันนี้อันนี้คือมี
อยากขึ้นสวรรค์
ลูกผักชี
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 เครื่องเทศ
เครื่องเทศละ
ถ้านี้คือเป็น
อันนี้จะไม่มีเครื่องเทศค่ะรสชาติเหมือนกัน
เป็นหมูหวานธรรมดาเพราะบางคนอาจจะไม่ชอบเครื่องเทศก็เลือก
ใช่เป็นหมูหวานธรรมดา
คุณย่าสวรรค์หรือธรรมดา
ได้ อันนี้ที่มีเครื่องเทศอ่ะ สวรรค์
สวรรค์งั้นดาวขอเป็นธรรมดาบ้าง
อย่าปล่อยย่าขึ้นสวรรค์คนเดียว
ขึ้นสวรรค์แล้วนะ
เอ้ยเราขึ้นสวรรค์ด้วยกัน
คุณย่าไปสวรรค์ละ
เราเจอกันนะ
อ้าวเหรอ
ตอนแรกกลัวมากว่าจะไม่เจอใคร
อืมไม่เป็นไร
อืมในที่สุดเจอเพื่อนบ้าง
มันต้องมีแหละคนดีๆอย่างย่าก็ต้องไปกับแพทแหละ เป็นไงหมูหวานเป็นไง
โลกมนุษย์ก็อร่อย
อุ้ยคุณอยู่โลกมนุษย์เหรอ
เออ
โลกมนุษย์ก็ดีแล้วหมูเขานุ่ม
เอออร่อยอ่ะ มันแห้งมันนุ่ม
ใช่ไหมคุณพันธุ์เล่าหน่อยตุ๋นเนื้อมีแบบไหนบ้างนะ
เนื้อจะมีเนื้อเค็มกับเนื้อสวรรค์ค่ะ สวรรค์ก็จะเหมือนกับหมูสวรรค์เลย
อืม
คือใส่เครื่องเทศลูกผักชี
ลูกผักชีใช่ค่ะ เครื่องเทศ
แต่เนื้อก็จะออกเป็นเนื้อเค็ม
ใช่ค่ะ
อือหือ
กินข้าวเหนียวเนาะ
สูตรมาจากไหนอะคุณพันธุ์
จริงเขาเหนียวคือดี
สูตรมาได้มาจากคุณยายค่ะ คุณยายเป็นคนนครปฐม แล้วก็มาตั้งร้านอยู่ที่หน้าวัดหลวงพ่อโสธรค่ะ
แหล่งหมูเลยนะนครปฐม
ฉะเชิงเทรา
ใช่ค่ะ
อ่ะ
นครปฐมแต่ไปขายที่ฉะเชิงเทรา
แหล่งแหล่งหมูเขา
ใช่
กี่ปีแล้วคะคุณยายขายมา
อร่อย
ห้าสิบปีได้แล้วค่ะ
ยืนยันความอร่อย
อุ้ย สูตรเหมือนเดิมหนูไม่เปลี่ยนอะไรเลยใช่ไหมลูก
ตอนสูตรคุณยายจะรสชาติจัดกว่านี้ค่ะ แต่ของเราจะปรับขึ้นมาให้อ่อนลง
อ่า
ให้กับกลางๆคนรุ่น
กินง่าย
ใช่ค่ะให้กับคนรุ่นใหม่
ไม่หวานมากไม่เค็มมากเออถึงว่าเขาอร่อยนะ
อร่อยมาก
แล้วขายยังไงอะจ๊ะพี่พันธุ์
ถ้าเป็นหมู
หมูไซส์เล็กนะคะ สองร้อยหกสิบบาท
อ
ถ้าเป็นคืรึ่งกิโล
ม
ใหญ่นะ ใหญ่อยู่นะ
อืม
หกร้อยห้าสิบค่ะ
หนัก เก็บได้นานแค่ไหนคุณพัน
อยู่ได้หนึ่งเดือนเลยค่ะ ไม่ต้องเข้าตู้เย็นเนื้อจะเป็นไซส์สามร้อยค่ะ
นาน
กล่องใหญ่จะครึ่งกิโลเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
อร่อยอร่อยบูธเท่าไหร่คุณพันบ่อยที
อืมอร่อย ข้าวเหนียวนุ่มมาก
บูธที่หกสิบสองนะคะ งานแจ๋วแซ่บเฟอร์ค่ะ
มีโปรไหมในงาน
มีค่ะ จากครึ่งกิโลจากหกร้อยห้าสิบเหลือห้าร้อยห้าสิบค่ะหมู
จ้ะลูก เฮ้ย
ร้อยหนึ่งเลยนะลด
ใช่ค่ะ
เฮ้ยรสดีอ่ะ
ทุกทุกออเดอร์
เนื้อเค็มขีดละร้อยห้าสิบค่ะ ครึ่งโลเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือหกร้อยห้าสิบค่ะ
ทุกคนที่ไปไม่มีจำกัดถูกไหมคะ
อุ้ย
ใช่ค่ะ ไม่จำกัดค่ะ
เราว่าซื้อครึ่งกิโลเลยอร่อยจริงมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ใจดีมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตไปอีกต่อไป
ขอบคุณค่ะ
มามาต่อมาต่อสวัสดีค่
ต่อ
นี่
ะ
เอ้ยเมื่อกี้พี่กิน
ร้านนี้ร้านลูกหยีอันดามัน
กล้วย อืม
คุณทรายเจ้าของร้าน
นี่คุณทรายสวยจังเลยอ่ะ
คุณทรายจ๋าทำไมต้องเป็นอันดามันทำไมต้องเป็นลูกหยีอันดามันคะ
ของเรามาจากโซนภาคใต้ค่ะ
โอ้โหซึ่งลูกหยีเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ใช่
จริง
นี่จากจังหวัดอะไรบ้างลูกหยีอะ
ค่ะ อ่าของเราเป็นจากปัตตานีค่ะ เราเป็นโรงผลิตเองค่ะ
อุ้ยปัตตานี อุ้ยเป็นโรงผลิตเลย
ใช่ค่ะ
คุณทรายคือคนปัตตานีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่อยู่ที่ปัตตานี คุณแม่เป็นโรงผลิตตัวนี้อยู่ค่ะ
สาวปัตตานี
มีแบบไหนบ้าง
นี่อันนี้คืออะไร
ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เลย จากมาเพื่องานนี้เลยค่ะ จะเป็นตัวพริกเกลือค่ะ
อันนี้
พริกเกลือ
หยีพริกเกลือ
เกลือ
หยีพริก
ใช่ค่ะ พริกเกลือชมพูค่ะ
หยีพริกเกลือ
คือเราเคยกินแบบดั้งเดิมเป็นน้ำตาลธรรมดา
หยีพริกเกลือ
ใช่ค่ะ
มันก็จะหวานหวานธรรมดาแต่อันนี้พริกเกลือก็คือ
ก็จะออกเผ็ด
ไร้เม็ด
มีความเผ็ด เป็นไงบ้าง
จบพูดได้เลยว่า
อร่อยมาก
อืม
แบบนี้เป็นตัวขายดีเลยค่ะ ของทางร้านค่ะ
อุ๊ยอันนี้ย่าชอบมาก
ดั้งเดิม
แล้วจะเป็นเนื้อเน้นๆเลยค่ะ เราจะเป็นใช้เนื้อเน้นๆเลยค่ะ
เนื้อ ชอบมากเลยอันนี้กินเข้าไปปุ๊บโอ้โหติดฟันติดเหงือกแต่อร่อย
อร่อย
อืม
รสชาติด
หยี
ี
หยี original
มัน
อันนี้อร่อย
ใช่ค่ะ
ได้เคี้ยวมันได้เคี้ยวอันนี้มันได้เคี้ยว
โอ้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้เป็นอินทผลัมค่ะ ตัวนี้จะเป็นหวานธรรมชาติเลยค่ะ
เฮ้ยอันนี้พี่ชอบ
ของใต้เลยไหมคุณชาย
ใช่ค่ะ
คุณขา
ตัวนี้ดีมากเลยค่ะ
คุณขามันดีกับสุขภาพ
หน้าบ้านแพทต้องติดเลยนะ
ใช่แม่ต้องมีเมื่อกี้ได้กินกล้วยไปแล้วหนึ่ง
จ้ะ
ลูกคือดีมาก
อันนี้คืออะไรคะคุณชาย
จะเป็นกล้วยตากค่ะ พลังงานแสงอาทิตย์เลยนะคะ ของเราจะเป็นหวานธรรมชาติค่ะ
แล้วมาเป็นลูกนะจ๊ะไม่ต้องมาหั่นเป็นซอยเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความ
ของเราคัดมาให้แล้วค่ะ ผลจะสวยมากค่ะ
เออ กล้วยคือกล้วยของปัตตานีเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้กล้วยกล้วยพันธุ์อะไร
อุ้ย
กล้วยน้ำว้า
คือน้ำว้านี่แหละ
<chuckles>
ว้าไหมลูกว้าไหม
ว้า
ว้าว
อร่อย
ทั้งคู่เลยอืม
ไม่คุณคุณเขาส่งมาไม่เล่นหรอกคุณเขาต้อง
รสชาติดี
ต้องเล่นต้องเล่น
ดีมากเป็นเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณ
บูธอยู่เท่าไหร่นะคะ
บูธของเราอยู่ที่บูธที่ ห้าสิบหก นะคะ มาพบกันได้นะคะ
ขายยังไงเดี๋ยวถามก่อนก่อน
ไหมล่ะมีโปรไหม
อ่า
จะไปช้อปปิ้ง
ล่ะ
ของเราเนี่ยค่ะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ถุงละหนึ่งร้อย
ใช่ ตัวนี้จะเป็นโบราณเลยนะคะ
วาย
สูตรโบราณดั้งเดิมเลยมาเพื่อ
น่ะ
แหมหยิบถูก
งานนี้เหมือนกันค่ะ <chuckles> ที่เราจะเห็นจะเป็นตัวนี้
ถูกหยิบปั๊บสูตรโบราณ
แต่ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยก็ ก็คือเราจะเอามา
เขาไปห่ออย่างนี้
เป็นโบราณค่ะ ใช่ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยค่ะ
อินทผลัมเหมือนกันไหมคะ
อ่า เริ่มต้นที่ร้อยเดียวเหมือนกันค่ะ
อินทผลัมปกติราคาสูงนะ
หนึ่งร้อยเองราคาดี
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดกล้วย
แล้วกล้วยอะลูก
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทก็จะเป็นถุงแบบนี้ให้เราซื้อกลับแล้ว
อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
แล้ว พริกกับเกลือแบบนี้คะ
อันนี้ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ก็โอเคนะมันมีแพ็กเกจ
แนะนำ คนที่ทำงานดึกๆกลางค่ำกลางคืน
อืม
ขับรถง่วงๆตื่น
แล้วมีโปรอะไรไหมอะมีโปรอะไรไหม
ของเรามีโปรค่ะ ซื้อครบลูกกี่ครบ หกร้อย บาท เราแถมลูกกี่ หนึ่งร้อยบาทให้อีกถุงหนึ่งค่ะ
อย่างนี้ อ่า
คละแบบ
จะเอาแบบไหนเลือกได้เลย
คละได้
คละได้
นะคะ
ขอบคุณนะคะคุณสาย
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ยินดีค่ะ ขอบคุณ
ะ
ะ
นะค
แม่ค้าสวย
อยากจะ
ะ
จังเลยอ่ะ
ฉวยไปมากเลยเนี่ยอ
ขอบคุณค่ะ
มาอีกหนึ่งร้านนี่ก็แม่ค้าสวยเหลือเกินสวัสดีค่
ร่อย
สวัสดี
ะ
อันนี้ของเด็ดประจำช่อง
ของเด็ดไม่เคยพลาดเลยอะเนาะ
คิวยาวมากร้านนี้ดิฉัน
ร้านในเกาะข้าวเกรียบเห็ดหอม
เห็นแล้วโห
บูธเราอยู่บูธเท่าไหร่พี่บิ๋ม
บูธรอบนี้นะคะ อยู่บูธที่ เจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ
สองบูธจ้ะ
สองบูธเลยค่ะ
รวยมาก
นี่
ค่ะ
วันนี้ถามดีนักว่าใส่อะไรบ้างบิ่มเอามาให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้าง
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างแรก
แต่ละตัวก็คือตัวนี้นะคะ เริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลย จะเป็นตัวข้าวเกรียบเห็ดหอม
ขายดีสุด
original
ใช่ค่ะ
original
ตัวนี้จะขายดีสุดเลยค่ะ จะมีตัวเนื้อเห็ดหอมผสมลงไปในตัวข้าวเกรียบสีม่วงก็คือพัฒนามาจากตัวดั้งเดิมเลยค่ะ
เห็ดหอม ค่ะ เอามาให้ดู แต่เติม
มันม่วง
แต่ว่าเพิ่มมันม่วงไปให้เด็กเนี่ยได้ทานง่ายมากขึ้นใช่ค่ะ
ก็คือรส รสนี้มีทั้งมันม่วงและเห็ดหอมอยู่ในในข้าวเกรียบเดียวกัน
ใช่ค่ะ ก็คือจะไม่ใช่เห็ด เอ่อ ไม่ใช่มันม่วงอย่างเดียว จะเป็นตัวเห็ดหอมด้วยอันนี้นะคะจะเป็นตัวของผักหวานค่ะ
มีเห็ดหอมด้วย
เป็นผักหวาน
เก๋มากเดี๋ยวทำไมของเราถึงขายดีทุกครั้งเราเรามีสูตรเด็ดอะไรเพราะเราสังเกตได้เลยว่ามันมันไม่มัน
อ่า
คนเยอะ
นะเวลาเรากินอ่ะมันทอดอ่ะ
ใช่ค่ะ จุดเด่นของร้านเราทอดใหม่ทำใหม่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันทุกวันไม่เหม็นหืนเราเก็บได้นานตัวนี้จะเป็นน้ำพริกเผาค่ะ
คือเขาทอดเขาทอดกันไม่เลย
จะมีสองสูตรค่ะ จะเป็นน้ำพริกเผาไข่เค็มกับน้ำพริกเผากุ้งค่ะ
จิ้มข้าวเกรียบ
ใช่ปกติคือทานบ่อยๆ
คุณแม่รสอะไรอ่ะ
ก็คือทานได้ปกติ อันนี้ก็คืออร่อยอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่มรสชาติเข้าไปมันก็ยิ่งแซ่บเข้าไปอีกค่ะ
อ่า จิ้มแล้วเป็นไงแม่จิ้มแล้วดีไหม
โอ้มันหยุดไม่ได้คุณแม่
เลิศเนาะ
ไม่ได้ non stop
กินเปล่าๆก็อร่อยอยู่แล้ว
non-stop อย่างนี้แพ็คเท่าไหร่จ้าแม่
ยังไงคะ
ปกติค่ะ เราจะขายอย่างเงี้ยค่ะ เป็นห่อนะคะ ห่อละ สี่สิบบาทค่ะ แต่ว่าของเรามี สาม รสชาติใช่ไหมคะ ลูกค้าสามารถแบบว่าจะเอารสไหนก็ได้คละกันก็ได้
อืม พระ
หรือเอารสเดียวก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ
พี่ไม่เคยเห็นใครซื้อถุงเดียวร้านเขาทุกคนจะต้องหิ้วแบบนี้เดิน
ตัวนี้ ใช่
เท่าไหร่พี่บิ่ม
มาแบบ
อันนี้จากปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคะ เหลือร้อยเดียวค่ะ
เหลือร้อยเดียว
สามถุงร้อยไง
ใช่ สามถุงร้อยสามารถค้ารสได้เลยค่ะ
เฮ้ยแบบ ดีมากคุณมันมัน
แล้วอันนี้น้ำน้ำจิ้ม
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
เพลิน
กระปุกละ หกสิบบาทค่ะ สองกระปุกหนึ่งร้อยสามารถค้ารสได้ หรือว่าเอารสใดรสหนึ่งก็ได้ค่ะ
คุณจะซื้อกระปุกเดียวทำไมสองกระปุกหนึ่งร้อยเพราะนั้นเนี่ยสองร้อยบาทคุณได้นั้นสามห่อน้ำพริกสองรสจบปึ้ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ขายดีมากเราเห็นคนถือแทบจะทั้งงานนะสั่ง
ย้ำบูธอีกทีอยู่ตรงไหนนะพี่ผิมจ๋า
ขายอยู่แล้ว
บูธจะอยู่ตั้งอยู่ที่บูธที่ เจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ
เจ็ดสิบกับเจ็ดสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ แวะมากันได้เลยค่ะ มาอุดหนุนมาชิมก่อนก็ได้ค่ะ ยังไม่ต้องซื้อ
เออเขาใจดี
ลองชิมก่อน ถ้าถูกใจแล้วค่อยเอาไป
ย่านี่เที่ยวไปหลายรอบเลยนะเพราะว่าเขาให้ชิมฟรี
อิ่มแล้วนะขอบคุณพี่บิ่มนะคะ
โอ้ต้องขอบคุณมากค่
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ะ
ค่ะ ขอบคุณ
อร่อย
ย้ำเนาะเดี๋ยว
ค่ะ
อร่อย
เราไปเจอกันนะสำหรับงานแจ๋วแซ่บเฟอร์ครั้งที่สองค่ะเราจะเริ่มต้นวันแรกก็คือวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้นะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น
ต้องตามไป อืม
จี นั่นเองค่ะ
อืม
นอกจากพวกเราแล้วนอกจากร้านอาหารเด็ดๆแล้วนะคะยังมีนักแสดงจากนางนาคพระโขนงใครอยากจะไปกระทบไหล่คุณจ๊อบนะคะกับคุณยี่หวา
เอ๊ จ้ะ
ไปได้เลยแล้วก็นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีละครจากในกำลังแซ่บ
ถูก
ชอบมาก
มาก หวานรักต้องห้าม
สนุกมาก
คุณแมทพิรณีคุณโยเกิร์ตก็ไปในงานนี้ต้อง
ไปด้วยเหรออยากเจอพกามาลินมากและอย่าลืมนะขวัญใจของแม่เขาจากหนึ่งในร้อยก็ไปนักแสดงหนึ่งในร้อยน้องมีน
มีน้องมีน
พีรวิทย์น้องปีเตอร์แพนหลายๆคนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคึกคักแน่ๆงานนี้นะคะสนุกแน่ค่ะ
ค่ะ อาพักสักครู่เพราะว่าคุณแพท อะไรอ่ะ
อะไรอะคะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะ
อันนี้ใช่ไหมที่เขา
ไม่ใช่
สมัยก่อนมีเป็นตะกร้าเดี๋ยวนี้เป็นถุงก๊อบแก๊บม้วนปากถุง
เขา ขายข้าวเกรียบพักก่อนนะคะให้คุณแพท
ใส่อย่างนี้ใส่รถเข็นมาเลย
ให้คุณแพทช้อปปิ้ง
คุณแพทใจเย็นนี้
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับความอร่อย ความฟิน ที่สายกินต้องไม่พลาด เพราะเราคัดสรรร้านเด็ดร้านดังมาไว้ให้คุณ ในงานแจ๋วแซ่บเฟอร์ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้น จี เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
โอ้ยหิวเลยอ่ะ